How to เด็กๆศิลป์คำนวณ เรียนจบแล้วจะไปต่อคณะอะไรดี อี พี สอง ไปดูกัน จะมาทางสายสุขภาพ คณะแพทยศาสตร์ เฉพาะเกณฑ์กสพทนะ คณะแพทย์แผนจีน คณะแพทย์แผนไทย คณะพยาบาลศาสตร์ เฉพาะเกณฑ์บางมหาวิทยาลัย ถ้ามาทางสายคำนวณ คณะวิศวะ คณะสถาปัตย์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะอุตสาหกรรม คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะบริหารธุรกิจ เหล่านี้อยู่ในสายคำนวณ กลับมาที่สายธรรมชาติ ก็จะมีคณะวิทยาศาสตร์ คณะภูมิศาสตร์ คณะอัญมณี คณะเทคโนโลยีทางทะเล ว้าว สายครูก็แน่ๆแล้วว่าต้องมีครุศาสตร์ และคณะศึกษาศาสตร์ พลาดไม่ได้กับสายมนุษย์ คณะจิตวิทยา คณะมนุษยศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์ และคณะอักษรศาสตร์ ถ้าเป็นสายสังคมแล้วก็ คณะนิติศาสตร์ และคณะรัฐศาสตร์ เหมาะเลยจ้า วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้พอ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ